วันนี้มาทำน้ำปั่นสับปะรดกับใบโหระพา แล้วก็ยังมีกล้วย มะขามป้อม โกจิเบอร์รี่ แฟลกซีด สับปะรดตาเยอะที่สุดเลย กว่าจะได้กินเนาะคะ ทำยากสำหรับเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เพื่อสุขภาพ ก็ต้องทำนะคะ เมื่อวานไปฉีดวัคซีน แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยดี ก็เลยรู้ว่าน้ำปั่นสับปะรดกับใบโหระพาจะช่วยให้ภูมิต้านทานร่างกายเราดี ก็ลองทานแล้ว ลองทำแล้วเมื่อวานลองทำไปแก้วหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าตกกลางคืนมาเราไม่ไข้เหมือนคราวก่อน แล้วก็ไม่มีอาการใดๆ ก็คิดว่าน่าจะจริง เลยมาแนะนำว่าเพื่อนๆถ้าใครภูมิต่ำหรือว่าไม่มีภูมิต้านทานก็ลองทำน้ำสับปะรดกับใบโหระพานะคะ ปั่นแค่2อย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากเราอยากได้รสชาติที่ดี เราก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไป ก็จะมีกล้วย กล้วยก็ทำให้น้ำปั่นเราหวานนัว แล้วก็รสเปรี้ยวจากมะขามป้อม และน้ำปั่นสูตรนี้เราก็ยังเสริมด้วย แฟลกซีด เพราะว่าสรรพคุณดีมาก แล้วก็โกจิเบอรี่ อันนี้ก็สรรพคุณดีมากเลยค่ะ สำหรับวัยทอง โกจิเบอรี่ ถ้าดื่ม ถ้าทานเป็นประจำ ก็จะช่วยให้ร่างกายเรา มีภูมิต้านทาน มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีวิตามินซีสูง มีแร่ธาตุต่างๆ แนะนำเพื่อนๆนะคะ มีไว้ติดบ้าน โกจิเบอรี่ แล้วก็แฟลกซีด ตัวนี้ดีมาก สำหรับทานคนเดียว ก็ได้เกือบ2แก้วนะคะ รสชาติดีค่ะ หอมโหระพา อมเปรี้ยวอมหวานนิดๆ มาทานดื่มมาทำดื่มกันนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็หน้าสับปะรดออกมาเยอะมาก เป็นการช่วยชาวบ้าน ชาวสวน ดื่มทุกวันดีต่อร่างกายแน่นอน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆชายหาด ก็คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ